สถานี่วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ขอนำท่านเข้าสู่รายการ ใต้สันติสุข
กว่า 10 ปีของเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราสูญเสียอย่างมากทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ทำอย่างไรที่เราจะก้าวผ่านความเจ็บปวดที่ผ่านมา
ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนมาร่วมจับมือกันก้าวผ่านความรุนแรงแสวงหาสันติสุขและมุ่งสู่อนาคตที่ดีกว่าเพื่อให้จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง
เพื่อนของผมมีทั้งชาวไทยพุทธ คริสต์และอิสลาม
เพื่อนของฉันมีทั้งคนเหนือ อีสาน ภาคกลาง ภาคใต้
ไม่ว่าจะภาคไหนศาสนาใดก็อยู่อย่างร่มเย็นใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงไทย
เพราะเราคือคนไทยและรักเมืองไทย
สนับสนุนความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่าน รายการ ใต้สันติสุข
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการใต้สันติสุขนะคะวันนี้จะพาไปเข้าใจและก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยค่ะติดตามได้ในรายการใต้สันติสุขในวันนี้ค่ะ
กว่า 10 ปีของเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราสูญเสียอย่างมากทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ทำอย่างไรที่เราจะก้าวผ่านความเจ็บปวดที่ผ่านมา
ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนมาร่วมจับมือกันก้าวผ่านความรุนแรงแสวงหาสันติสุขและมุ่งสู่อนาคตที่ดีกว่าเพื่อให้จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง
พี่จะพาน้องลองใต้
สังคมพหุวัฒนธรรมต่างศาสนาแต่ใจเดียวกัน
ชมทะเลสวยฟ้าใสที่ภาคใต้
ชิมปลากุเลาตากใบขึ้นชื่อราชาแห่งปลาเค็ม
ภาคใต้แหล่งผลิตวัตถุดิบอาหารสำคัญของโลก
ลิ้มรสผลไม้แสนอร่อยลองกองทุเรียนมังคุดเงาะ
ความหลากหลายทางวัฒนธรรมทั้งพุทธคริสต์อิสลามและคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
ภาคใต้แห่งสยามเมืองงามของไทย
เพื่อนของผมมีทั้งชาวไทยพุทธคริสต์และอิสลาม
เพื่อนของฉันมีทั้งคนเหนือ อีสาน ภาคกลาง ภาคใต้
ไม่ว่าจะภาคไหนศาสนาใดก็อยู่อย่างร่มเย็นใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงไทย
เพราะเราคือคนไทยและรักเมืองไทย
สนับสนุนความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่าน
นกกระดาษจากทั่วภูมิภาคที่คนไทยทุกคนช่วยกันพับขึ้นมา ส่งไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวไทยใน 3 จังหวัดภาคใต้
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 รัฐบาลในสมัยนั้นมีแนวทางยุติความรุนแรงด้วยการเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศพับนกกระดาษกว่า 62 ล้านตัวนำไปโปรยจากเครื่องบินสู่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงการรวมพลังของคนทั้งประเทศที่ได้ส่งแรงใจให้กับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นกกระดาษกว่า 62 ล้านตัวที่โปรยมาจากฟากฟ้าในวันนั้น ได้นำมาก่อสร้างเป็นอนุสาวรีย์นกสันติภาพ ที่ชาวจังหวัดนราธิวาสเรียกกันว่า วงเวียนนก
ผ่านมาแล้วกว่า 20 ปี อนุสาวรีย์นกสันติภาพยังคงตั้งตระหง่านและกลายเป็นสถานที่จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว แม้ว่านกสันติภาพตัวนี้จะไม่สามารถส่งเสียงได้ แต่ก็คือสัญลักษณ์แห่งความหวัง ด้วยหวังว่าวันหนึ่งบ้านเมืองจะกลับมาสงบสุขและมีรอยยิ้มอีกครั้ง สันติสุขชายแดนใต้สร้างได้ด้วยสันติวิธี
โครงการสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้
รายการ ใต้สันติสุข
พหุวัฒนธรรมซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะคะของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของผู้คนที่มีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติศาสนาและก็ภาษาในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีและนราธิวาสรวมถึงบางส่วนของจังหวัดสงขลาค่ะวัฒนธรรมที่หลากหลายเหล่านี้นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์แต่เป็นชีวิตวิถีและความสัมพันธ์ที่หล่อหลอมคนในพื้นที่ให้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง พหุวัฒนธรรมนั้นหมายถึงการที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันทั้งในด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาขนบธรรมเนียมและวิถีชีวิตในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยเราค่ะเราจะเห็นนะคะจากความหลากหลายนั้นได้อย่างชัดเจนทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมคนไทยเชื้อสายจีนและชาวมาลายูที่ล้วนมีบทบาทและอัตลักษณ์ที่โดดเด่นค่ะความหลากหลายนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะแต่กลับเป็นพลังที่ช่วยผลักดันให้เกิดการสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ หากเรายังย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะคะ พื้นที่นี้เคยเป็นดินแดนของอาณาจักรปัตตานี มีภาษาและวัฒนธรรมมาลายูอิสลามที่เข้มแข็ง ต่อมาเมื่อเข้าสู่การรวมเป็นส่วนหนึ่งของรัฐไทยในช่วงรัชกาลที่ 5 ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองและวัฒนธรรมอย่างมากค่ะ ซึ่งทำให้เกิดความท้าทายในการปรับตัว แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นการสอดประสานระหว่างวัฒนธรรมไทยและมาลายู เช่นการพูดได้สองภาษา การแต่งกายที่ผสมผสาน การจัดงานประเพณีร่วมกัน เช่นงานเมาลิด งานสารทไทยเป็นต้น ในชีวิตประจำวันของผู้คนในชายแดนใต้นะคะ ความเป็นพหุวัฒนธรรมที่เห็นได้ตั้งแต่ในเรื่องของภาษา มีการใช้ทั้งภาษาไทย ภาษามาลายู และภาษาไทยกลางในชีวิตประจำวัน และในเรื่องของอาหารค่ะ ก็มีทั้งอาหารไทย มุสลิม ร้านอาหารจีน ร้านน้ำชา ที่เป็นจุดพบปะของทุกกลุ่มค่ะ โรงเรียนก็มีทั้งโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ที่อยู่ร่วมกับโรงเรียนรัฐ และมีการเรียนทั้งศาสนาและสามัญ ส่วนงานประเพณี เช่น งานฮารีรายอ งานวิสาขบูชา งานตรุษจีน ต่างคนต่างมีความศรัทธา แต่ก็ให้เกียรติกันอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้นะคะ ยังมีองค์กรท้องถิ่น กลุ่มเยาวชนและศิลปินพื้นบ้าน ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมข้ามศาสนา เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างกันค่ะ
กว่า 10 ปีของเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราสูญเสียอย่างมากทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ทำอย่างไรที่เราจะก้าวผ่านความเจ็บปวดที่ผ่านมา
ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนมาร่วมจับมือกันก้าวผ่านความรุนแรง แสวงหาสันติสุข และมุ่งสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อให้จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง
เพื่อนของผมมีทั้งชาวไทยพุทธ คริสต์และอิสลาม
เพื่อนของฉันมีทั้งคนเหนือ อีสาน ภาคกลาง ภาคใต้
ไม่ว่าจะภาคไหนศาสนาใด ก็อยู่อย่างร่มเย็นใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของปวงไทย
เพราะเราคือคนไทยและรักเมืองไทย
เพราะเราคือคนไทยและรักเมืองไทย
สนับสนุนความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่าน
พี่จะพาน้องลองใต้ไป
สังคมพหุวัฒนธรรม ต่างศาสนาแต่ใจเดียวกัน
ชมทะเลสวยฟ้าใสที่ภาคใต้
ชิมปลากุเลาตากใบขึ้นชื่อ ราชาแห่งปลาเค็ม
ภาคใต้แหล่งผลิตวัตถุดิบอาหารสำคัญของโลก
ลิ้มรสผลไม้แสนอร่อย ลองกอง ทุเรียน มังคุด เงาะ
ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม และคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
ภาคใต้แห่งสยามเมืองงามของไทย
ภาคใต้แห่งสยามเมืองงามของไทย
นกกระดาษจากทั่วภูมิภาคที่คนไทยทุกคนช่วยกันพับขึ้นมา ส่งไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวไทยใน3จังหวัดภาคใต้
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 รัฐบาลในสมัยนั้นมีแนวทางยุติความรุนแรงด้วยการเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศพับนกกระดาษกว่า 62 ล้านตัวนำไปโปรยจากเครื่องบินสู่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงการรวมพลังของคนทั้งประเทศที่ได้ส่งแรงใจให้กับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นกกระดาษกว่า 62 ล้านตัวที่โปรยมาจากฟากฟ้าในวันนั้นได้นำมาก่อสร้างเป็นอนุสาวรีย์นกสันติภาพที่ชาวจังหวัดนราธิวาสเรียกกันว่าวงเวียนนก
ผ่านมาแล้วกว่า 20 ปี อนุสาวรีย์นกสันติภาพยังคงตั้งตระหง่านและกลายเป็นสถานที่จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว แม้ว่านกสันติภาพตัวนี้จะไม่สามารถส่งเสียงได้ แต่ก็คือสัญลักษณ์แห่งความหวังด้วยหวังว่าวันหนึ่งบ้านเมืองจะกลับมาสงบสุขและมีรอยยิ้มอีกครั้ง สันติสุขชายแดนใต้สร้างได้โดยสันติวิธี
โครงการสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้
รายการ ใต้สันติสุข
ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มีการถอดบทเรียนโครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางภาษา ประเพณีวัฒนธรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็งของสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่ผ่านมาค่ะ โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้นำมิติทางด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม โดยเฉพาะทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความหลากหลายทางด้านอัตลักษณ์ ชาติพันธุ์ ศาสนา ภาษา ประเพณี วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มาสนับสนุนการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยการดำเนินโครงการพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความเข้มแข็งของสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่ เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่นั้นเกิดความภาคภูมิใจ และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานมรดกทางวัฒนธรรม รวมทั้งสามารถอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุขค่ะ การขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นอกจากนี้นะคะซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าทุนทางวัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สามารถที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และนำมาพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักลงทุนนั้นเกิดความเชื่อมั่น และเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นค่ะ ส่งผลทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างอาชีพและรายได้สู่ชุมชนอย่างมั่นคง และยั่งยืน ซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความแตกต่างอย่างเดียว แต่คือเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ การเคารพในความเชื่อของกันและกัน การเปิดใจรับฟังและการร่วมมือกันในระดับครอบครัว ชุมชนและสังคม ก็คือกุญแจสำคัญค่ะที่จะสร้างสันติสุขให้กับพื้นที่นี้ เพราะว่าสันติภาพไม่ได้เริ่มจากการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มที่ใจของเรา
กว่า 10 ปีของเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราสูญเสียอย่างมากทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ทำอย่างไรที่เราจะก้าวผ่านความเจ็บปวดที่ผ่านมา
ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนมาร่วมจับมือกันก้าวผ่านความรุนแรง แสวงหาสันติสุข และมุ่งสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง
เพื่อนของผมมีทั้งชาวไทยพุทธ คริสต์และอิสลาม
เพื่อนของฉันมีทั้งคนเหนือ อีสาน ภาคกลาง ภาคใต้
ไม่ว่าจะภาคไหนศาสนาใด ก็อยู่อย่างร่มเย็น ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของปวงไทย
เพราะเราคือคนไทยและรักเมืองไทย
สนับสนุนความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่าน
พี่จะพาน้องลองใต้ไป
สังคมพหุวัฒนธรรม ต่างศาสนาแต่ใจเดียวกัน
ชมทะเลสวยฟ้าใสที่ภาคใต้
ชิมปลากุเลาตากใบขึ้นชื่อ ราชาแห่งปลาเค็ม
ภาคใต้ แหล่งผลิตวัตถุดิบอาหารสำคัญของโลก
ลิ้มรสผลไม้แสนอร่อย ลองกอง ทุเรียน มังคุด เงาะ
ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม และคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
ภาคใต้แห่งสยาม เมืองงามของไทย
นกกระดาษจากทั่วภูมิภาคที่คนไทยทุกคนช่วยกันพับขึ้นมา ส่งไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวไทยใน 3 จังหวัดภาคใต้
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 รัฐบาลในสมัยนั้นมีแนวทางยุติความรุนแรงด้วยการเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศ พับนกกระดาษกว่า 62 ล้านตัวนำไปโปรยจากเครื่องบินสู่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงการรวมพลังของคนทั้งประเทศที่ได้ส่งแรงใจให้กับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นกกระดาษกว่า 62 ล้านตัวที่โปรยมาจากฟากฟ้าในวันนั้น ได้นำมาก่อสร้างเป็นอนุสาวรีย์นกสันติภาพ ที่ชาวจังหวัดนราธิวาสเรียกกันว่า วงเวียนนก
ผ่านมาแล้วกว่า 20 ปี อนุสาวรีย์นกสันติภาพยังคงตั้งตระหง่านและกลายเป็นสถานที่จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว แม้ว่านกสันติภาพตัวนี้จะไม่สามารถส่งเสียงได้ แต่ก็คือสัญลักษณ์แห่งความหวังด้วยหวังว่าวันหนึ่งบ้านเมืองจะกลับมาสงบสุขและมีรอยยิ้มอีกครั้ง สันติสุขชายแดนใต้สร้างได้โดยสันติวิธี
โครงการสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้
รายการ ใต้สันติสุข
สำหรับโครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางภาษาประเพณีวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่ได้นำมาถอดบทเรียนนะคะ ก็ประกอบด้วยเทศกาลริเวราท้าลมร้อนจังหวัดปัตตานี เทศกาลฟื้นย่านชุมชนโบราณเมืองเบตงจังหวัดยะลา และเทศกาลเรือกอและศิลปะสีและลวดลายจังหวัดนราธิวาสจากการถอดบทเรียนได้เห็นถึงปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนาต่อยอดในการขับเคลื่อนในส่วนของงานพหุวัฒนธรรมชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2568 เช่นการจัดงานเทศกาลต่างๆในพื้นที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าอัตลักษณ์ท้องถิ่นมากขึ้น ประชาชนในพื้นที่นั้นเกิดการยอมรับประเพณีวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีความสันติสุขบนพื้นฐานสังคมพหุวัฒนธรรมและก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญในปี 2568 เน้นการบูรณาการการจัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่และหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยค่ะ สังคมพหุวัฒนธรรมในชายแดนภาคใต้ของไทยคือแบบอย่างของความหลากหลายที่งดงามแม้จะมีความท้าทายนะคะแต่ก็มีการสนับสนุนอย่างจริงจังผ่านนโยบายการศึกษาและการสื่อสารที่เคารพกันสังคมแห่งนี้จะเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ความเข้าใจและสันติภาพอย่างยั่งยืนค่ะ ช่วงเวลาของรายการใต้สันติสุขในวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ